สายอาร์ตห้ามพลาดเลย เพราะว่ามิวเซียมสยามค่ะ เขาจัดงาน Cultural District สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เทศกาลศิลปะเปิดเกาะรัตนโกสินทร์ค่ะ แนวคิดดีมาก ๆ เลยนะคะ ติดเกาะกับตึกเก่า จะอาร์ตขนาดไหนไปชมค่ะ
สายอาร์ตเตรียมปักหมุดเทศกาลงานศิลป์แห่งปีเมื่อมิวเซียมสยามจัดงาน Cultural District สองพันยี่สิบเอ็ด เทศกาลศิลปะเปิดเกาะรัตนโกสินทร์ภายใต้แนวคิดติดเกาะกับตึกเก่า เนรมิตดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ให้กลายเป็นแหล่งรวมงานศิลปะหลายแขนงสุดสร้างสรรค์ ที่จะชวนทุกคนเปิดประสบการณ์ท่องโลกงานศิลป์ที่ผสมผสานกับนวัตกรรมทันสมัยเพลิดเพลินไปกับนิทรรศการ งานศิลปะ เวิร์กช็อป และกิจกรรมอีกมากมาย ทั้งช่องทางออนไลน์และในพื้นที่มิวเซียมสยามที่จะช่วยเติมเต็มแรงบันดาลใจและสนุกไปกับเรื่องราวประวัติศาสตร์รอบเกาะรัตนโกสินทร์ อีกหนึ่งนิทรรศการที่น่าสนใจคือนิทรรศการสตรีทอาร์ตภาพถ่ายมนุษย์ปากคลองที่นำเสนอเรื่องราวของผู้คนและเรื่องราวย่านปากคลองตลาด และยังมีเวิร์กช็อปสอนจัดดอกไม้โดยพี่ๆชาวปากคลองตลาดผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการแสดงผลงานแอนิเมชันมองโลกที่แตกต่างด้วยผลงานแอนิเมชันจากศิลปินรุ่นใหม่ ห้าสิบ ศิลปิน และเวิร์กช็อปแอนิเมชันด้วย พร้อมกันนี้ยังมีการจัดแสดง Art and Lighting Installation บนตึกของมิวเซียมสยามที่มาในคอนเซปต์การใช้เทคโนโลยี Projection Mapping ส่ององค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมในส่วนต่างๆ เพื่อพาผู้ชมให้ร่วมสัมผัสความงดงาม และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ภายใต้สถาปัตยกรรมแห่งนี้ ภายในงานยังมี online seminar เล่าสถาปัตยกรรมในเกาะรัตนโกสินทร์และรูปรสกลิ่นเสียงเมืองสร้างสรรค์ที่ให้เราได้ทอดน่องมองเมืองอ่านประวัติศาสตร์สังคมผ่านมรดกสถาปัตยกรรมอีกด้วยค่ะ